ชาดกว่าด้วยผู้มีบริวารมากเป็นใหญ่ได้ อรรถกถาสัพพทาฐิชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ หลังจากที่พระเทวทัตได้ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเลื่อมใส จนมีรับสั่งให้คนเลี้ยงช้างหม่อมเหล้าช้างนาลาคิรีแล้วให้ไปไล่เหยียบพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ได้เจริญเมตตาจนช้างนาลาคิรีส่างเมาและกลายเป็นช้างเชื่องในที่สุด เหล่ามหาชนที่เฝ้าดูเหตุการณ์ในวันนั้นล้วนเสื่อมศรัทธาในพระเทวทัต จากที่เคยถวายเครื่องบริโภคชั้นดีต่างก็เลิกถวายเลิกให้ความเคารพนับถือ เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภาเหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้สนทนากันว่า อาวุโสทั้งหลายพระเทวทัตทำตนให้ได้รับลาภสักการะอันยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่อาจรักษาให้คงอยู่ได้นาน เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้นพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนเทวทัตก็ได้ทำลาภสักการะที่เกิดแก่ตนให้หมดสิ้นไปเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์มีปุโรหิตผู้รอบรู้และเป็นบัณฑิตอยู่คนหนึ่ง ปุโรหิตคนนี้นอกจากจะเรียนจบไตรเพทและศิลปศาสตร์18ประการมาจากสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกแห่งเมืองตักกศิลาแล้ว ยังได้รับความเมตตาจากอาจารย์ให้เรียนมนต์วิเศษที่ชื่อว่าปัทวีวิชัยมนต์หรือมนต์กลับใจให้หลงอีกด้วย ปุโรหิตรับราชการด้วยความขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตจนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระราชาเป็นอันมาก อยู่มาวันหนึ่งปุโรหิตต้องการจะทบทวนมนต์วิเศษ จึงเดินทางออกจากพระราชนิเวศแล้วไปหาที่สงบไม่มีผู้คนนั่งบนหินดาดที่เนินผาในป่านอกพระนครแล้วท่องทบทวนมนต์ด้วยน้ำเสียงอันกังวานแว่วหวาน ให้บังเอิญว่าที่โพรงดินแห่งหนึ่งใกล้ๆเนินผานั่นแหละ มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนอนเล่นอยู่เมื่อมันได้ยินเสียงมนต์ของปุโรหิตมันก็เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ และเมื่อฟังไปฟังมาซ้ำๆหลายๆรอบมันก็เกิดจำได้ขึ้นใจจนท่องมนต์ตามปุโรหิตได้ สาเหตุที่เจ้าสุนัขจิ้งจอกจำมนต์ได้อย่างง่ายดายและท่องตามได้อย่างคล่องแคล่วนั้นก็เพราะว่าในปางก่อนมันเคยเป็นพราหมณ์ที่ใช้ปฐวีวิชัยมนต์มาก่อน เมื่อปุโรหิตทบทวนมนต์เสร็จแล้ว เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็รีบออกมาจากโพรงดินมาดักรอปุโรหิตที่เชิงเขา เมื่อเห็นปุโรหิตลงมาจากหน้าผา มันก็กระโดดไปดักหน้าแล้วกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ผู้เจริญ มนต์ที่ท่านท่องนั้น เราท่องได้คล่องกว่าท่านซะอีก ว่าแล้วมันก็กระโจนแผลวเข้าป่าไป ปุโรหิตตกใจมาก ที่ตนอุตส่าห์หาที่สงบไกลผู้ไกลคนถึงเพียงนี้มาทบทวนมนต์ แต่ก็ยังอุตส่าห์มีสุนัขจิ้งจอกมาได้ยิน แล้วยังท่องจำได้อีก เมื่อตั้งสติได้ ปุโรหิตก็คิดว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้คงจะทำอกุศลอันใหญ่หลวงเป็นแน่ จึงสะกดรอยตามไปดูพฤติกรรมและถิ่นที่อยู่ใหม่ของมัน เมื่อรู้แล้วก็กลับคืนสู่พระนครเหมือนเดิม ฝ่ายเจ้าสุนัขจิ้งจอก เมื่อเข้าป่าลึกไป ก็ไปร่ายมนต์ใส่นางสุนัขจิ้งจอกสาวตัวหนึ่งเพื่อเอามาเป็นเมีย แล้วก็ร่ายมนต์บังคับสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นๆอีกหลายร้อยตัวเอามาเป็นบริวาร ไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังร่ายมนต์บังคับสัตว์ต่างๆ เช่นช้าง ม้า สิงโต เสือ กระต่าย สุกร และเนื้อทั้งหลาย เอามาอยู่ในอาณาจักร ตั้งตนเป็นราชาแห่งสัตว์ชื่อว่าสัพพทาถะ สัพพทาถะพร้อมนางสุนัขจิ้งจอกที่เป็นอัครมเหสี เมื่อจะไปไหนมาไหน ก็จะนั่งอยู่บนหลังพญาราชสีห์ที่ยืนอยู่บนกระพองช้างอีกที นับเป็นยศอันยิ่งใหญ่ ยิ่งเวลาผ่านไป พญาจิ้งจอกยิ่งมัวเมาด้วยยศมหันต์ เกิดความมักใหญ่ใฝ่สูง คิดจะชิงราชสมบัติของพระเจ้ากรุงพาราณสี มันพาบริวารทั้งหมดที่สะกดไว้ด้วยมนต์ไปล้อมกรุงพาราณสี แล้วส่งสารไปถึงพระราชาว่าจะยอมมอบราชสมบัติแต่โดยดีหรือจะรบ แม้พวกทหารจะปิดประตูเมืองแล้ว แต่พวกประชาชนทั้งหลายต่างก็ตื่นตระหนกกันทั่วหน้า เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ที่ฝูงสัตว์มากมายจะมาชุมนุมห้อมล้อมเมือง นับได้ความไกลถึง 12 โยชน์ ปุโรหิตเข้าไปกราบทูลพระราชา รับอาสาเป็นผู้ต่อกรกับสัพพพาถาพญาจิ้งจอก เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้ว ก็ขึ้นไปบนป้อมประตูเมือง ตะโกนเจรจากับพญาจิ้งจอกว่า ดูก่อนสัพพพาถะผู้สหาย ท่านไม่มีอาวุธอันแหลมคมเยี่ยงมนุษย์ แล้วจะเอาอะไรมาชิงราชสมบัตินี้ได้ ท่านจงยกไพร่พลกลับไปเสียเถิด สัพพพาถะพญาจิ้งจอกตอบกลับอย่างมั่นใจว่า เราไม่จำเป็นต้องมีอาวุธ แค่เราสั่งให้ราชสีห์เปล่งเสียงคำรามพร้อมๆกัน พวกทหารก็จะสะดุ้งตกใจกลัวจนหัวหด แขนขาอ่อนเปลี้ย ไม่มีแรงรบแล้ว ราชสมบัติแค่นี้เราจะยึดเอาเมื่อไหร่ก็ได้ ปุโรหิตบัณฑิตลงจากป้อม แล้วให้คนไปตีกลองแจ้งข่าวแก่ชาวประชาเดี๋ยวนั้นว่า ให้พากันเอาถั่วราชมาศอุดหูของตน และสัตว์เลี้ยงทั้งหลายแม้กระทั่งแมว เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงอะไรแม้แต่นิดเดียว แล้วก็สั่งให้พวกทหารเอาถั่วราชมาศอุดหูด้วยเช่นกัน จากนั้นปุโรหิตก็ขึ้นไปบนป้อมอีกครั้ง ร้องเรียกหาพญาจิ้งจอกแล้วท้าว่า ดูก่อนสัพพพาทะพญาสุนัขจิ้งจอก ท่านไม่อาจให้ราชสีห์เปล่งเสียงคำรามได้หรอก เพราะราชสีห์ทั้งหลายนั้นจะไม่ทำตามคำสั่งของสุนัขจิ้งจอก ถ้าท่านไม่เชื่อ ก็ลองสั่งให้พญาไกรสรสีหราชที่ท่านนั่งอยู่บนหลังนั้น ส่งเสียงคำรามดูสิ พญาจิ้งจอกผู้ดื้อด้านและอวดดี ต้องการจะแสดงอำนาจของตน จึงร่ายมนต์และบังคับ สั่งว่าราชสีห์ตัวอื่นห้ามส่งเสียง แต่ให้ราชสีห์ตัวที่เรานั่งอยู่บนหลังนี้ จงแผดเสียงคำรามออกมา พอร่ายมนต์เสร็จก็กระทืบเท้าลงบนหลังราชสีห์ตัวที่ตนนั่งอยู่แรงๆ3 ครั้ง พญาไกรสรสีหราช ราชสีห์ผู้มีเท้าหน้าเท้าหลังแดงงาม สมบูรณ์ด้วยชาติ จึงแผดเสียงบนกระพองช้างที่ตนยืนอยู่3 ครั้ง อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะถูกมนต์สะกดเอาไว้ พวกช้างทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงกึกก้องกัมปนาทนั้น ต่างก็สะดุ้งตกใจกลัว วิ่งเตลิด สลัดหัวสลัดตัว ทำให้ราชสีห์ที่อยู่บนหลังช้างกระเด็นตกลงมา แต่เพียงครู่เดียวก็ประคองตัวยืนอยู่บนพื้นดินได้อย่างงามสง่า ส่วนเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่สถาปนาตัวเองเป็นราชานั้น กระเด็นตกลงไปใกล้เท้าช้างตัวอื่น ที่กำลังสับสนอลหม่าน เพราะตกใจเสียงคำรามของพญาราชสีห์ มันจึงถูกช้างเหยียบหัวแหลกละเอียดติดพื้นขาดใจตายทันที ไม่เพียงแต่เท่านั้น สัตว์ทั้งหลายที่มีจำนวนมาก เมื่อตกใจต่างก็สับสนชุลมุนไม่รู้ใครเป็นใคร แทงกันตายบ้าง เหยียบกันตายบ้าง พื้นที่ทั้ง12 ยอดนั้น จึงเต็มไปด้วยกองเนื้อสัตว์ที่ตายเกลื่อน ปุโรหิตที่มองดูเหตุการณ์อยู่บนป้อม เมื่อเห็นเหตุการณ์สงบแล้ว จึงลงจากป้อม มีคำสั่งให้ทหารไปเปิดประตูเมือง แล้วให้คนไปส่งสัญญาณแก่ประชาชน ให้เอาถั่วราชมาศที่อุดหูออก พร้อมทั้งแจ้งข่าวว่า ให้พากันไปขนเอาเนื้อสัตว์ทั้งหลายที่นอนตายมาปรุงอาหารได้ และด้วยความที่เนื้อสัตว์สดๆมีมากมาย ไม่อาจจะกินให้หมดภายในวันสองวันได้ พวกชาวบ้านจึงนำเนื้อสัตว์เหล่านั้นมาทำเป็นแผ่นตากแห้งไว้ กล่าวกันว่าการทำเนื้อแผ่นตากแห้งครั้งแรกเกิดขึ้นในครั้งนั้นนั่นเอง พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ทรงตรัสอภิสัมพุทธคาถาว่า สุนัขจิ้งจอกกระด้างด้วยมานะ เป็นราชาแห่งสัตว์ที่มีเขี้ยวงาทั้งหมดเพราะมีบริวารมาก บุคคลผู้มีบริวารมาก ก็ได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในบริวารเหล่านั้นเช่นกัน แต่เมื่อใดที่เขาถึงความประมาท ก็ย่อมพินาศเพราะบริวารเหล่านั้นไม่ต่างจากสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ พระเจ้ากรุงพาราณสีได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนปุโรหิตบัณฑิตคือเราตถาคต